โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม อย่างเป็นทางการแล้วนะสำหรับ AC มิลานนะครับผม ซึ่งอดีตเคยเป็น partner กับโคนามิกับ PES นะครับผม มาวันนี้นะฮะ ล่าสุดเลยนะครับผม AC มิลานประกาศนะครับผมนะฮะ comeback ก็คือกลับมาเป็น partner ของ PES อีกครั้งนะครับผมนะโคนามิกลายเป็น partner นะครับผมเรียบร้อยสำหรับ AC มิลานนะฮะโอเคก็อันนี้เป็น Twitter ของ AC มิลานโดยตรงนะแล้วก็ PES ไม่ใช่ PES eFootball นะครับผม Twitter eFootball ก็ได้แชร์ทวิตนี้ด้วยนะฮะก็เรียบร้อยเป็นทางการนะครับผมอย่างเป็นทางการยืนยัน 100% นะฮะ AC มิลานในปี 22 มีแน่ๆ เป็น partner แน่ๆ ไอคอนที่หายไปตอนนั้นมีใครบ้างวะจำไม่ได้แล้ววะ <laughs> ตอนนั้นที่หายไปเหรอ มันมีบาเรซี่ มีบาเรซี่และคนหนึ่งอีกมันมีหลายคนอยู่นะ บาเรซี่และใครอีกอะที่เป็นกองหลังก็จะกลับมานะครับผม อันนี้เป็น AC มิลานนะ ส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ย ก็เคยเป็นเหมือนกัน แล้วก็หาย ไม่ใช่หายดิ แล้วก็ได้หมดสัญญาพร้อมกับ AC มิลานนะครับผม หมดสัญญาพร้อมกันนะฮะ แต่อันนี้ AC มิลานประกาศออกมาแค่ทีมเดียวที่เป็น partner กับโคนามิแล้ว กลับมาเป็น partner กับโคนามินะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีก็พวกไอคอนตำนานก็จะกลับมาเยอะ เยอะเยอะเยอะขึ้นนะฮะโอเค ประมาณนี้นะครับผมข่าววันนี้มีไม่เยอะ แต่เป็นข่าวที่แบบน่าสนใจอ่ะ ก็คือเป็นผลดีอ่ะนะครับผมอันนี้เป็น AC มิลานเราไปดูอินเตอร์มิลานกันดีกว่าเราไปดูอินเตอร์มิลานนะก็ยังไม่มีการประกาศอะไรนะ หรือว่าอาจจะต่อสัญญาแค่ทำสัญญาแค่ AC มิลานก็ได้นะครับผม แต่ตอนหมดเนี่ยหมดพร้อมกันนะหมดพร้อมกัน <laughs> แล้วก็ตอนนี้ AC มิลานเนี่ยเป็น partner กับโคนามิแล้ว เฮ้ย ไม่น่าใช่ว่ะนะครับผม ไม่น่าใช่ว่ะนะ7 ชั่วโมงก็น่าจะอยู่กับฟีฟ่านะครับผม อินเตอร์น่าจะอยู่กับฟีฟ่านะฮะ น่าจะอยู่กับฟีฟ่าโอเค โอเค นะครับผมแยกทางครับผม ส่วนใหญ่คู่นี้อินเตอร์กับ AC มิลานเนี่ยก็จะไปด้วยกันนะฮะ แต่ก่อนก็มาอยู่ PES ก็เป็น partner ด้วยกันนะครับผม หมดสัญญาก็หมดพร้อมกันนะฮะ แต่ปีนี้อินเตอร์เลือกอยู่ฟีฟ่านะครับผมนะอินเตอร์เลือกอยู่ฟีฟ่าฮะ แล้วก็ AC มิลานนะครับผม AC มิลานกลับมาโคนามินะฮะ โอ้โห ก็จะเห็นฟานบัสเทนใส่เสื้อ AC มิลานแล้วนะครับผม มีโลโก้ AC มิลานอย่างถูกต้องตามอะไรอะตามเนี้ย ตามนี้เลยนะครับผมโอเคนะประมาณนี้นะครับผมข่าวด่วนถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะมันไม่มีทีมเดียวแน่มันต้องมีอีก 2-3 ทีมที่เป็น partner เราดูนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.